ชิ้นแรกที่ได้มาก็ชิวครับ
ชิวชิว
ชิวแต่แต่มันไม่ใช่ทรงนี้ที่ได้มาแต่อันเนี้ยเราไปหุ้มมา
คุมมาตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ การสะบัด
เออร์ลิน
อันนี้ได้มาหมื่นกว่า
เออร์ลินหมื่นวานะครับ
ยกเซ็ตเลย
อืมชุด
quick shifter อันนี้ได้มาติดรถมาเลย
ราคาแล้วราคาจริงๆมันเท่าไหร่ครับต่อมานี่นี่นี่เลย ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว
ดักลมครับดักลม
ดักลม
ใช่ทำให้ผ้าเบรกไม่ร้อน
ไม่ร้อนใช่ครับ
ใช่มันทำให้เบรกดี
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยอันนี้ทำร้านเดียวกัน
ใช่ครับเราค่อยๆเติมไปทีละอย่าง
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อืม
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมกับผมเองนะครับกับช่อง SaBoDoHoo นะครับ Light Audio นะครับนี่วันนี้ก็เจออีกแล้วนะครับอีกหนึ่งลำนะครับ นี่ เจออีกแล้วเจอเจอคู่แฝดกับคันนั้นเลยครับคาร์บอนเต็มลำเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น CBR หกร้อยห้าสิบ F นะครับ ปีปีอะไรนะครับ
ปีสองพันสิบแปดครับ
ปีสองพันสิบแปดใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้เลยแล้วกันนะครับว่า อ่าเป็นมายังไงนะครับแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องอ่ะ
ผมผมชื่อเปาครับ
ชื่อเปา
ใช่
ชื่อเปานะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้ยี่สิบเก้าครับ
อายุยี่สิบเก้านะครับอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเรามาสอบถามน้องเปานะครับว่า
ครับผม
รถคันนี้เราได้มาเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ
ผมได้มาเป็นมือสองครับ
ได้เป็นมือสองใช่ไหมครับ
ใช่ได้มาตอน แปดพัน โล
ได้มาตอน แปดพัน โลใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้ขับ
อืม
เกือบจะหกหมื่นแล้ว
ตอนนี้ไม่ก็กี่ หกหมื่น
อืมเกือบหกหมื่นแล้วครับอีกนิดนึง
อ๋อหกหมื่นก็หกหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนจะแป๊บนึงนะฮะ
ตำรวจลง
มาแวบแวบๆนะครับ มาแวบแวบเหมือนจะน่าจะมาเตือนนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เจ้าที่ตำรวจมานะครับก็เราก็ไปเคลียร์กันแป๊บนึง
ครับผม อ่า
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอะไรกันครับเริ่มจากชิ้นแรกเลยครับ
ชิ้นแรก เอาเป็นชิ้นไหนดีครับมันน่าจะเป็นที่ท่อเลยชิ้นแรก
เฮ้ยย่อเอาไว้ท่อไว้สุดท้ายเดี๋ยวฟังเสียงอ่า
อ๋อโอเค ส่วนใหญ่ก็ได้มา
แต่คงคงแต่สุดท้ายท่อนี่คืออาจจะดังไม่มากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ พ่อมาแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ
อ่าครับผม ชิ้นแรกที่ได้มาก็ชิวครับ
ชิวชิวหน้า
ชิวแต่แต่มันไม่ใช่ทรงนี้ที่ได้มาแต่อันเนี้ยเราไปหุ้มมา
คุมมาตัวนี้เลยใช่ไหมครับทั้งแพงนี้เลยใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ อันนี้มันสร้างเป็นไฟเบอร์แล้วครับ
อืมเท่าไหร่ครับ
โดนไปสามพัน
โดนไปสามพันใช่ไหมครับ
ครับผมถ้ารวมชิวด้วยสี่พันห้า
ชิวสี่พันห้านะครับต่อไปเป็นกระจก
กระจกนี่ซื้อ Shopee ครับ
Shopee นะครับและ
ได้มาเซลล์ห้าร้อย
ปีก ปีกนี้ด้วยไหม เลือก
ใช่ครับมามาทั้งชุดเลย
อ๋อห้าร้อยใช่ไหมครับ
ห้าร้อยแต่ไปหุ้มคาร์บอนเอง
อืมต่อมาตัวนี้
Shopee เหมือนกันครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่
wing ที่ใส่ได้ทุกรุ่นเลยครับ wing winglet
วิงใช่ไหมครับ
ใส่ได้ทุกรุ่นเลยอันนี้
เดี๋ยวนะเราจะไล่ไปทีละ เราจะได้แผงแผงบนก่อนนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้มาสามพันกว่าบาท ตอนนั้นน่าจะสามพันสอง
สาม สามพันสอง
ในกลุ่มเซลล์
กันสะบัด
การสะบัด
เออร์ลิน
อันนี้ได้มาหมื่นกว่า
เออร์ลินมินวานะครับ
ยกเซตเลยฮะ
อืมชุด ตัวนี้
อันนี้สี่พันกว่าบาทนะรวมประกับด้วยอันนี้ น่าจะตอนนี้น่าจะ ได้มาสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาท
ยกเซตเลย
การเบรก
ก้านตัวนี้ได้มาสามพันกว่าบาทเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นก้านสั้น
การสั้นสามพันกว่าบาท
มีรอยตำหนิอันนี้ผมแก้เอง ใช่นิดหน่อย
เดี๋ยวนะ มือคลัตช์
มือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ถูกครับได้มาพันเก้าเองคนรู้จัก
ที ดับเบิลยู พันเก้านะครับอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวปรับสายเบรกครับ สามารถปรับเบรกได้เลยว่าเราจะเอาให้มันแบบตึงมือหรือว่าไม่ตึงมือปรับจากตรงนี้ใช่ตัวนี้ได้มาพันพันเก้า
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ใช่พันเก้า
ส่วน ตัวนี้อ่าตัวบอกเกียร์
ใช่อันนี้ได้มาห้าร้อย
ไฟบอกเกียร์ ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ใช่
quickshifter ครับ
Quick Shifter อันนี้ได้มาติดรถมานานแล้วครับ
ได้มาติดรถมานานแล้วใช้ดีไหมครับยี่ห้อ
ดีครับดี
อันนี้ของยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เลยครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะฮะ
นะครับ
อ่าส่วนมา
เพราะว่า
ต่อไป โช้คหลัง
ตัวนี้ได้หกพันครับ
หกพันนะจริงอะราคาแล้วราคาจริงๆมันเท่าไหร่ครับ
หมื่นหมื่นหกมั้ง
หมื่นหก
ใช่ครับอันนี้ผมได้มาแบบทอดอะไรระเบิดอะไรขายส่วนใหญ่แหละ
อ๋อ
ใช่ โชคดีครับแต่มันก็
โชคดีโชคดี
มันก็เก่าแล้วครับดูจากหนังยางรอง
ครับ แล้วก็เบาะ
บ่อนี้พันเก้าสภาพแย่หน่อย
เบาะพันเก้าก็ถือว่าได้นะได้นะ
เริ่มขาดแล้วฮะ
เบาะ ถือโอเคครับแล้วก็ มีตัวนี้อีก
พวกคาร์บอนคาร์บอนรอบคันอะไรพวกนี้ผมสั่งทำสองหมื่น
ขับแทงขับแทง อ๋อ
อันนี้ห้าร้อยครับ Shopee เหมือนกัน
Shopee เหมือนกัน
อันนี้งานดีมากเลยห้าร้อย
เนอะ
ใช่สวยมาก
อืมงานแบบดูดูดูแพงอะ
ใช่ดูแพงครับอันนี้กันกันได้จริงอันนี้ล้มไปแล้วเคยล้มไปแล้ว
ใช่ไหม การที่จริงแล้วพอเราล้มเสร็จเราก็เอามาทำมาขัดใช่ไหม
ไม่ครับผมก็ซื้ออันใหม่เลย
เสียใหม่เลย
ใช่
อ๋อ ต่อมานี่นี่นี่เลย ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว
ดักลมครับดักลม
ดักลม
ใช่ทำให้ผ้าเบรกอ่าไม่ร้อน
ไม่ร้อนใช่ครับ
ใช่มันทำให้เบรกดี
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
คู่ละห้าร้อย
ตัวนี้
อันนี้หมื่น
ปั๊ม
ได้มาคู่ละหมื่นสามใช่
เมโบ อืม
แบมโบ้ของแปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าเอามาแปลงไส้ได้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ขานี่ก็ใส่ตรงได้เลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
อ๋อดีดีดี
ใช่แต่อันนี้อันนี้ได้มาหกพันกว่าข้างหลัง
เดี๋ยวนะ ท่อนี้ทั้งหมดเลยฟูใช่ไหมครับ
ใช่ฟูครับ
นี่ท่อฟูนะฮะ
ฟูไม่มีไม่มีสปริงต่อผมสั่งเชื่อมหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แรงดังดังแรงไหมคันนี้
มันมันต้องไปจูนใหม่ครับตอนนี้เพิ่งทำท่อเสร็จใหม่
ต้องไปจุดใหม่ แต่ที่ผมสะดุดเลยนะครับก็จะเป็นล้อ ล้อนี้ซี่ล้อนี้เขาเรียกซี่ล้ออะไรครับ
อ่า powder coat ครับ powder coat เทาเงา
powder coat
ใช่เทาเงา
สั่งจากร้านว่า powder coat เลยบอกอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ครับอ่า ต้องหาร้านที่เขาพ่น powder coat โดยตรงครับ เราจะ
อ๋อ
ใช่เขาจะยอมพ่นให้ถ้าเป็นสีปกติ
เนี่ยนะ
ถ้าเป็นสีโครเมียมครับ มันจะเงากว่านี้ แต่เนี้ย powder coat มันจะไม่เงามาก มันจะหมองๆหน่อยแต่มันได้ความเงาเหมือนกันใช่แล้วก็มันได้ความทน
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
อันนี้โดนไปห้าพัน
โดนไปห้าพันสองล้อ
ใช่
ถือว่าอยู่ แพงไหม แพงเลย
แพงสีปกติสามพันห้าสองพันห้าเองครับ
อ๋อ
ใช่ แต่อันนี้มัน powder coat มันยิงเป็นการยิงทราย
ฮะฮะ
สีทราย
ทีนี้มาถึงตรงจุดไฮไลท์เลยก็คือตรงนี้ คาร์บอนทั้งลำ
ครับผม
อย่างที่เห็นกัน อันนี้ทำ อันนี้อันนี้อันนี้ทำร้านเดียวกัน
ใช่ครับ เราค่อยๆเติมไปทีละอย่าง
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อืม ถ้านับได้ก็เกือบสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นกว่า
หมายถึงคาร์บอนเนี่ยนะพวกคาร์บอนเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าบางส่วนเนี่ย อันเนี้ยเราต้องซื้อซื้อแยกครับพวกเนี้ย
อืม
อันนี้ก็ชิ้นละสามพันกว่า
ตกสามหมื่นกว่า
ใช่ครับสามหมื่นกว่า
อืม
แต่
ร้านเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับ ผมสั่ง อ่าสั่งออนไลน์ด้วย ซื้อมือสองมาด้วย ผสมกันครับอันนี้ก็สั่งทำพวกพวก fairing เนี่ยครับเราต้องสั่งทำใช่ครับ
ถือว่าเต็ม ถือว่าเต็ม มีมีมีอะไรจะเติมเพิ่มไหมครับ
อืม อาจจะมีครับ
อาจจะมี
ใช่
คิดไว้ว่าจะเติมอะไรครับ
มี อาจจะเป็นเปลี่ยนฝา เปลี่ยนเปลี่ยนกระปุกเบรกหลัง ใช่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นเป็น Brembo
ได้ไหม
ใช่ เปลี่ยนเป็น Brembo
อ๋อเป็นแบบโอ้
ใช่แค่นั้นเองที่เหลืออยู่ตอนนี้
อันนี้เรามีไส้ซ้อนอยู่แล้วถูกไหมครับ เราไม่ได้ซ้อนหรอก
อ่า มีครับ ผมเพื่อมีคนซ้อนด้วยครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
เรามีคนซ้อน อืมตอนนี้ยังไม่มีนะฮะประกาศวาร์ปเลยใช่ไหม
อ่ายังโสดครับยังโสด โสดมาสองปีนะฮะ
จริงว่า
จริง
โอเคครับไงก็เดี๋ยวผมอันนี้วาร์ปไปข้างๆเลยนะครับ
ได้ครับ
อืมดีเจ๋ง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  เอาโอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปก็ เดี๋ยวเราฟังมาฟังเสียงท่อรถแต่อาจอาจจะไม่ดังมากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีพี่ตำรวจมานะครับ
ใช่
เดี๋ยวเอาแค่สตาร์ทพอแต่เราไม่ต้องแบบว่ามาแบบ หนึ่งพันรอบอะไรเงี้ยเอาแค่สตาร์ทแบบให้มันพอติดพอนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อครับ มาเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อครับ เอ็ม Dynamic ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเราจะไม่รอบตัดเราจะไม่เบิ้ลนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นอยู่ก็ มีพี่ตำรวจเข้ามา โอเคครับ วันนี้พอ นะครับก็ก่อนท้ายคลิปนี้นะครับก่อนจะจบคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะให้น้องเปาฝากกับน้องๆที่อยากจะมาเล่นบิ๊กไบค์หรือไม่ก็อยากจะมาเล่นรถรุ่นนี้นะครับว่า
ครับผม
แนะนำว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
เอ่ ก็ที่อยากจะพูดครับ ถ้าชอบก็จัด
ชอบก็จัด
ใช่
ชอบรุ่นไหนก็จัด
ใช่ ชอบรุ่นไหนก็จัดประหยัดทำไม
ครับ
ส่วนตัวผมชอบ หกห้าศูนย์ ครับ
อ่า
เพราะว่ามันประหยัดดูแลง่าย
ครับอย่างเรามีกำลังงบเท่าไหร่เราก็แต่งกันตามนั้นนะครับอืมชอบก็จัดแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ครับ
ในขับขี่ก็ต้อง
ขับขี่ก็ต้องปลอดภัย
ขับขี่ก็ต้องปลอดภัยครับใส่หมวกใส่ถุงมือด้วยครับ
โอเค แล้วมีวาร์ปเวิร์บอะไรฝากน้องๆไว้ไหมครับเพื่อ เพื่อมีคนเข้ามาดูครับ
อ่า ก็มี ไอ จี ครับ
ไอ จี อาร์ ไอ จี นะครับ
P A O underscore S R W ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นด้านซ้ายไว้ให้นะครับ
ครับ
โอเคครับก็ก่อนจะจบคลิปก็โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ